สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นครับวันนี้เราจะพูดคุยเรื่องภารกิจของกระทรวงทรัพยากรนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่เข้าไปปฏิบัติการ พาทหารหาญที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุฮิวอี้และก็รวมถึงแบล็คฮอคตก ให้ได้กลับมาบ้านเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาผมอยู่กับนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ถัดมานะครับนักบินสังกัดสำนักการบินอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของกระทรวงทรัพย์เนี่ยนะฮะ ร้อยเอกสมเกียรติสุภวงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บินกี่เที่ยวฮะตกลง
หลายเที่ยวมากครับแล้วไม่ได้จดไว้น่าจะเป็นถึง30เที่ยวครับ
ไม่ได้จดเลย
ไม่ได้จดเลยครับเพราะว่าภาวะที่เรา
คือส่วนตัวเนี่ยไม่ได้จดแต่บันทึกนี่ต้องบันทึกแน่
ครับบันทึกคือเราบันทึกเป็นชั่วโมงครับแต่แต่ละเที่ยวเนี่ย เราไม่ได้บันทึกไว้เนื่องจากเราทำงานต่อเนื่องตลอดครับ
ถ้าชาวบ้านถามว่าไอ้ที่บอกว่าอากาศที่มันยากลำบากคืออะไรเนี่ยอธิบายสั้นๆตรงนี้ก่อน
สั้นๆคือเครื่องบินเราบินด้วยการ control ด้วยมือเนี่ยก็คือเมฆเข้ามาปิดเมื่อเมฆเข้ามาปิดแล้วเรามองอะไรไม่เห็นเลยในการ control เราก็ไม่สามารถที่จะไปในจุดนั้นได้
ครับแล้วมันเปลี่ยนกระทันหันยังไง
มันเปลี่ยนกระทันหันคือมีแรงลมมาจากทางฝั่งพม่า พัดแรงมากแล้วพัดกระโชกเมื่อพัดกระโชกเนี่ยก็จะทำให้เมฆในม้วนตัวลง
ฮะ
มาปิดบังสักเดี๋ยวก็ออกไปเดี๋ยวก็เข้ามาอีก
หมายความว่าไงฮะคือถ้าบินอยู่ นะฮะ
ถ้าบินอยู่
หัวหน้าผมเรียกหัวหน้านะฮะ
ครับครับ
หัวหน้าก็นั่งไปหลายเที่ยวเกือบจะทุกเที่ยวเนี่ยนะฮะ ถ้าบินอยู่เนี่ย ลมที่พัดจากฝั่งพม่าพอนี่รู้สึกเลยไหมฮะ
ก็มีรู้สึกครับ
แต่ที่เห็นคือเมฆ
เมฆจะลอยตัวมาแต่จะเป็นชั้นของเขาเมฆจะเป็นชั้น
ฮะ
ถ้าเขาชั้นสูงประมาณร่วม 3,000 ฟีตเนี่ยเราจะอยู่ด้านล่าง แต่ว่าช่วงที่แผดที่จะไปลงเนี่ยเมฆจะมาปกคลุมด้วยการที่ลมพัดมา
ไม่ว่าจะเป็นเนิน 1,100 เนิน900เนิน860
ครับ
ก็แปลว่าถ้าเราไปอยู่เหนือมันเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นเลยครับ
ไม่เห็น
อยู่ระดับเดียวกันแต่เมฆเข้ามาปิด แพด แล้วก็ปิดที่เครื่องเราเราก็มองไม่เห็นเราก็บินไม่ได้เหมือนกันเราต้องอยู่ต่ำกว่า
ฮะ ก็เสี่ยงมาก
เสี่ยงครับ เพราะนั้นการลงนั้นต้องมองเห็นที่สุดที่ดีที่สุดครับ
ก็มองเห็นอยู่เนี่ยนะแล้วก็บังลง
ครับ
นะฮะ จู่ๆเอ้าไม่เห็นแล้วทำไงฮะ
จริงๆแล้วถ้าของตัวผมที่ปฏิบัติมาก็คือ ออกก่อน
ยังไงก็ต้องออก
แต่ ครับแต่ในภาวะนั้น บางครั้งที่เกิดอุบัติเหตุอาจจะอยู่ในขั้นที่ว่าจะแปะแล้วเมฆมาปิดปั๊บพอออก พอเลี้ยวออกปรากฏว่า เรา control เครื่องเราไม่รู้ว่าเราอยู่ท่าไหนเครื่องอาจจะคว้านลงในช่วงนั้นก็เป็นไปได้อย่างที่ฮิวอี้
อืม อืม อืม
และแบ็คฮอค
มันไม่มีใครรู้มันเหตุการณ์เสี้ยววินาทีตรงนั้น
ตัวนั้นเป็นเหตุสุดวิสัย
อืม
ที่วินาที
เพราะฉะนั้นบางทีกำลังจะแตะอยู่แล้วนิดเดียวเนี่ย อาจจะไม่เห็นอะไรเลยแล้วตัดสินใจยกแล้ว เกิดอะไรขึ้นก็ได้หรือลมดูดลงไปก็ได้
ครับ
ทีนี้มาถามหัวหน้ากับนักบินด้วยเพราะภารกิจนี้หนักหนาสาหัสอย่างที่ว่า ตั้งแต่ฮิวอี้ตกวันที่ 16ก็ได้ทราบข่าวว่ามีชุดเดินเท้าเข้าไปส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
ฮออีกส่วนหนึ่ง
ครับ
เป็นฮอของกระทรวงทรัพย์ใช่ไหมฮะ
ครับกระทรวงทรัพย์แล้วก็โครงการช่างหัวมันตามพระดำริของกระทรวงเกษตร
ฮอกระทรวงทรัพย์กระทรวงเกษตรฮอกองทัพด้วยไหมฮะ
กองทัพไม่ได้เข้าไป
ไม่ได้เข้าไป
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ย เป็นยังไงฮะเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นเอาฮิวอี้ตกก่อน
คือผมได้รับแจ้งจาก วิทยุ
ครับ
นะครับผมอยู่ที่ศูนย์การท่องเที่ยวก็แจ้งมาว่า เครื่องทหารตก
ครับ
ฮอของทหารตกผมก็ให้ลูกน้องเนี่ยเช็ครายละเอียดว่า
อืม
มันชัวร์หรือเปล่า
ครับ
หลังจากยืนยันแล้วว่าตกแน่ผมก็โทรบอกท่านปลัดกระทรวงท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทั้งสองท่านเนี่ยก็บอกว่าให้การช่วยเหลือเต็มที่หลังจากนั้นผมก็โทรไปที่
อืม ฮะ ครับ อืม
ของโครงการช่างหัวมันตามพระดำริซึ่งมีฮอ
อืม
standby อยู่ที่ใกล้ๆกับที่ทำการอุทยาน
ครับ
ผมก็โทรประสานว่าพี่ช่วยหน่อยตอนนี้มีฮอของทหารตก
อืม ครับ
อยู่ที่เนินพันร้อย
ครับ
เขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่ไป standby ให้ก็ยกฮอมารอไว้ที่ทำการอุทยาน
อืม อืม
บ่าย 3 โมงผมก็ยกตัวดูเลย
นี่คือวันที่16
วันที่16อะยกตัวปั๊บจากจุดนั้นเนี่ยมืดฝนตกหนักเราใกล้ได้ไปประมาณแค่3
อืม
ไมล์แค่นั้นเอง
อืม
3 ไมล์ก็วนรอบนอกเข้าไม่ได้
ฮะ
หลังก็กลับมาอีก
อืม
4 โมงกว่ากับ5 โมงเย็นนะไปอีกรอบหนึ่งเพราะเราก็ห่วงว่าถ้าเขารอดชีวิตเนี่ยผมว่าเป้าหมายคือถ้าเขารอดชีวิตได้นะเราช่วยเขาได้เนี่ยคือเป้าหมายหลักของอุทยานเราก็ไปอีกรอบหนึ่งรอบหลังเนี่ยเราบินสูงประมาณสัก
อืม ครับ อืม
5,000 ฝ่า
อืม
5,000 กว่าฟิตเนี่ยก็บินเหนือเมฆ
ครับ
แล้วพยายามหาช่องที่จะลง
อืม
พอหาช่องลงได้พอจะไปข้างล่างเนี่ยข้างล่างก็ปิดมืดมิดเลย
อืม
ก็ออกมาประมาณ 6 โมงครึ่งภารกิจวันที่16ก็จบ
ครับ ปิดข้างล่างนี่คือปิดยังไงฮะ
ปิดคือเป็นเมฆที่กดต่ำ
คือเราบินไปเหนือเมฆก่อน
เหนือเมฆก่อน
แล้วก็หาช่องที่จะลอดลงมา
ครับช่องที่สว่างเป็นปล่องเหมือนเป็นช่องที่สามารถจะมองเห็นพื้นที่สีเขียว
อ่า
ของภูเขาได้แต่ขนาดกว้างนะแล้วหอก็
ฮะ อันนี้คือลงมาชั้นหนึ่งก่อน
ชั้นหนึ่งก่อน
ฝ่าด้านบนลงมาก่อน
ใช่ก็มุดลงไป
อ่า
พอมุดลงไปข้างล่างก็เมฆมายกตัวเป็นก้อนแบบนี้ข้างล่างก็สามารถจะมุดได้
อ่า ฮะ
แต่ระดับสูงนะ
อ่า
ระดับสูงก็สามารถบินไปเพราะใกล้เป้าหมายประมาณ3 กิโลไอ้3 ไมล์เนี่ย
ฮะ
ก็เข้าไม่ได้เช่นเดิม
คือ ขาวหมด
มืดตึ๊บเลยทั้งลมทั้งฝนทั้งละอองฝน
โอ้ไม่ขาวด้วยนะฮะคือเมฆฝน
มันเขียวเลยมันดำทะมึนอยู่ตรงนั้นเลยจุดเดียวเลยนะจุด1,100เนี่ยตรงบริเวณนั้นเนี่ยไม่เรามองอะไรไม่เห็นเลยไม่สามารถจะเข้าไปแตะได้
ไม่มีอะไรช่องเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่มีเลยครับไม่มี
คือใช้คำว่าคลุม
คลุม ครับ
เมฆฝนคลุมคือคลุมนี่คลุมยอดนั้น
ฮะ
ก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นอะไรได้
คือตอนนั้นเนี่ยรู้พิกัดตกว่าอยู่ประมาณนั้น
ประมาณนั้นครับรู้แล้ว
1,100เนิน1,100
ครับ1,100
1,100คือสูงจากระดับน้ำทะเล 1,100 เมตรที่ว่า
ถูกต้องครับ
ไปเที่ยวที่สองลงไปใกล้ที่สุดแล้วเหมือนถูกคลุมเอาไว้ออกมาอีก
ครับ ครับ กลับมาก็ประสานท่านปลัดกระทรวงกับท่านอธิบดีก็สั่งท่านปลัดกระทรวงก็สั่งได้หอของกระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพย์มา
ครับ
standby 2เครื่อง
ครับ
ก็ได้ตอนเช้าวันที่17ปั๊บเนี่ยแล้วผมก็เรียกประชุมเจ้าหน้าที่อุทยาน
ครับ
เฮ้ยมันมีอย่างนี้งี้ก็ช่วยกันนะเจ้าที่ทุกคนก็เตรียมพร้อมทั้งหมด60นายเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
มาพร้อมอยู่ที่ก็ยกกำลังไปที่ standby อยู่ไว้ที่พะเนินทุ่งเพราะว่าจุดพะเนินทุ่งเนี่ยสามารถจะยกไปตรงนั้นประมาณ5
ครับ
นาทีได้ประมาณนั้นผมว่ามันไวกว่า
นะฮะ จากที่ทำการอุทยานไปตั้งฐานที่พะเนินทุ่ง
พะเนินทุ่ง
ที่เรียกเขาพะเนินทุ่งนี่แหละ
ครับ จากที่ทำการเนี่ยไปจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณ15 นาทีแต่ถ้าจุดจากพะเนินทุ่งไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณ5 นาทีแค่นั้นเอง
พะเนินทุ่งทางอากาศประมาณ5 นาทีแต่ทางบกเนี่ย15
ครับ
กิโลใช่ไหมที่เขาว่า
15 กิโลครับ
15 กิโล
15 กิโล
ที่บอกว่าเดินเนี่ย3 วันนี่แหละไอ้ตรงนี้นี่แหละ 2-3 วัน
3 วันอย่างต่ำ
3 วันอย่างต่ำ
ครับ
คือน่าจะต้องเกินกว่านั้น3 วันนี่คือชำนาญ
ครับชำนาญ
นี่หมายถึงเดินเท้าเนี่ยนะ
ครับ
อ่ะพอมาตั้งที่พะเนินทุ่งวันที่17ละ
17ก็ภารกิจฮอของกระทรวงทรัพย์กระทรวงเกษตร2ลำเนี่ย ยกไปเลยผมนำไปก่อนผมนำไปปั๊บผมก็ไปลงแต่ผมลงไม่ได้1,100แต่ผมเนี่ยนักบินไปปล่อยผมที่ไว้900
ก็เอาล้อคืออีกเนินหนึ่ง
900อีกเนินที่ต่ำกว่า
ต่ำกว่า 1,100
ก็มองเห็น 1,100แต่มองอากาศ1,100ไม่เปิด
ฮะ
ผมลงอยู่ที่ 900ห่าง
ห่างสักเท่าไหร่ฮะ
จากจุดที่วัดเนี่ยพิกัดเนี่ยประมาณ 0.5 ไมล์ก็คือ900 เมตร
900 เมตร
900 เมตรแต่ตรงนั้นเป็นหุบเขานะคือเขามันโค้งแต่
ฮะ
ระยะทางจากแผนที่เนี่ย900 เมตร
คือเนิน900ห่างจาก1,100 900 เมตรแต่ไม่ใช่เดินไปได้นี่มันเป็นหุบ
900 เมตร เป็นหุบ
เพราะฉะนั้น900 1,100อาจจะเห็นอยู่อย่างนี้
ใช่
ถ้าอากาศเปิดก็เห็นชัดเจนล่ะแต่พออากาศปิดก็มัวมัว
ใช่ครับ มองไม่เห็นเลยเลยครับ
ไม่เห็นเลย
ครับ
900 เมตรนี่ไม่เห็นเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เห็นเลยครับอยู่ห่างกันแค่900 เมตรมองไม่เห็นเลย
แล้วถ้าจะไปเนี่ยมันเป็นหุบลงไป
ครับ
คือมัน ต้องลง
ลงแล้วก็ขึ้น
แล้วก็ขึ้น
ครับ
โอ้โห ที่เขาเรียกว่าองศาที่เขาพูดกันเนี่ย
ประมาณ80 องศา90อะครับ
90นี่คือแนวตั้งเลยนะฮะ
ฉากเลยอย่างนั้นแหละครับ
90นี่คือตั้งฉากเลยนะฮะ
ครับ
80 90เนี่ยอย่างนี้แหละ 80ก็เกือบตั้งเลย
ครับ ครับ
ก็บอกว่าต้องลงแล้วก็ขึ้น
ครับ ก็หลังจาก
พอไปปล่อยไว้ที่900อ่ะ
ครับแล้วลำที่สอง
ไปปล่อยไว้กับ เจ้าหน้าที่
ผมมีสองนายเจ้าหน้าที่ผมมีสองนาย ผมไปอยู่ที่ตรงนั้น
ฮะ
แล้วก็ลำที่สองเนี่ยอากาศ1,100เปิดพอดี จังหวะพอดีแล้วเขาก็ส่ง
ครับ
ที่1,100ได้
อืม
ลำที่3ลำที่4เขาก็ยกไปแตะเพราะเอาจากพนเนินทุ่งไป
อืมอืม
ทั้งหมดเนี่ย3เที่ยว
ฮะ
5เที่ยวทั้งหมด
ฮะ
ผมเนี่ยโอกาสดีเพราะว่าพอยกแตะลูกน้องที่1,100เสร็จปั๊บเนี่ยอากาศเปิดเขาก็มารับผมที่ 900ไปปล่อยที่1,100
อืม เอาหอจาก900อ่ะ1,100มารับ900ที่แล้ว900ไปปล่อยที่ 1,100วันที่17
900ใช่ 17ผมก็เตรียมลูกน้องปั๊บสัมภาระเรียบร้อยก็เดินเข้าไป
กี่คนทั้งหมดตอนที่ไปตอนนั้น
ทั้งหมด14คน17คนนะ17คน
17คน
ครับ
วันนั้นอาจจะเป็นวันที่ฮอลงที่1,100ได้น้อยครั้ง
ครับ คือ ช่วงที่เปิดเนี่ยถือว่า โอกาสไม่มีอีกแล้ว
เพราะหลังจากนั้นผมก็ไม่เห็นลงได้อีกนะฮะที่ 1,100ตามข่าวดูไหมฮะ
ครับ ครับ
มีวันที่17นี่แหละ
วันเดียว
วันเดียว
ครับ
ที่สามารถที่จะเอาไปส่งได้
ก็
17นายออกปฏิบัติการตอนนั้นค้นหาฮิวอี้ก่อน
ค้นหาแล้วครับ
ค้นหาแล้วเป็นยังไง
ครับ ก็พอไปเห็นปั๊บเนี่ยก็ สภาพเครื่องมันไฟไหม้ นะครับเหลือแต่ส่วนหางอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็เห็นผู้เสียชีวิตเนี่ยเราก็คือเป้าหมายผมเนี่ยคือถ้าเขารอดชีวิตได้เนี่ยคือจริงๆแจ้งมาแค่ศพเดียว
ครับ
ที่เจอศพเดียวผมกะอีก4นายอาจจะถูกเหวี่ยงจากเครื่องไปหรือว่ายังบาดเจ็บอยู่ในพื้นที่ข้างๆเจอศพเดียวก่อนครับ
อันนี้คือทหารเขาแจ้งมาว่าเจอศพเดียวก่อนตอนแรก ชุดเราเป็นชุดสนับสนุนเนี่ย
ครับ
เข้าไป
ครบหมดเลยเสบียงอาหาร เวชภัณฑ์ เปเปิดอะไรทุกอย่างเราเตรียมเพื่อไปช่วยเหลือคนที่รอดชีวิต แต่พอไปถึงปั๊บเนี่ยเราไปเห็นสภาพทั้งหมดเนี่ยเสียชีวิตทั้งหมด ก็ภารกิจก็คือต้องเปลี่ยน ก็ต้องเปลี่ยนวันนั้นก็พอเหตุวันนั้นเปลี่ยนปั๊บเนี่ยเราก็ได้ ผมโชคดีก็
ครับ
เครื่องของสกายรีพอร์ตไป
ช่อง 3
ผมก็เลยได้อาศัยกลับมาเพื่อจะมาเตรียมอุปกรณ์ที่จะไปนำผู้เสียชีวิตเนี่ยกลับก็มีพวก
อันนี้คือวันที่17นะฮะ
17วันเดียวกันผมไปแล้วผมกลับวันนั้น
วันนั้นก็ได้กลับออกมาเอากลับกับฮอสกายรีพอร์ตช่อง 3ออกมา
ครับ
เพื่อมาเตรียมเปลี่ยนแผนละตรงนี้ไม่ใช่เสบียงละ
ไม่ใช่แล้วครับ
ต้องไปเอาร่างพวกเขากลับละ
ครับ
อันนี้17ผ่านไป
ครับ
18
18ก็17ไปเนี่ยคือเราก็ไม่ได้รับคำสั่งจากทางกองทัพว่า ผู้เสียชีวิตเนี่ยให้ทำยังไงบ้าง หลังจากนั้นก็มีการวอกันไปบอกว่าให้กอบกู้เลยให้กอบกู้ร่างผู้เสียชีวิตออกมาก็เลยผมก็ต้องสั่งลูกน้องว่าช่วยกัน ลูกน้องก็เตรียม ร่างผู้เสียชีวิตมาอยู่ที่เนินพันร้อยวันที่18
จุดที่ฮิวอี้ตกกับเนิน1,100ห่างกันเท่าไหร่ฮะ
200 เมตรแค่นั้นเอง
200 เมตรหาไม่ยากใช่ไหมฮะสำหรับฮิวอี้
ถามว่าถ้าหาในป่าเนี่ยยาก ถ้าหาในป่าเนี่ยยากแต่ที่หาเจอเพราะว่ามันมีกลิ่นน้ำมันกับไฟที่ลุกแค่นั้นเอง
อ๋อในกรณีฮิวอี้
ครับ
เพราะฉะนั้น1เนิน1,100ลงไปตรงจุดนั้น200 เมตรก็ลำเลียงกอบกู้
ครับ
ร่างของพวกท่าน กลับมาที่เนิน1,100 เพื่อ
ครับ
standby
ครับ
ก็ต้องไปสร้างอุปกรณ์วัสดุเอาไม้ไผ่ตัดมาทำเป็นรางเลื่อน
ครับ มันเป็นรางเลื่อน
เพื่อดึงขึ้น
ดึงขึ้นครับ
แล้วคนก็ต้องขึ้นมาด้วย
ใช่ทั้งผู้เสียชีวิตทั้งคนเนี่ยต้องเกาะเพราะคนเนี่ยต้องเกาะร่างผู้เสียชีวิตมาไอ้คนที่ดึงก็ต้องดึงลอกดึงเชือกขึ้นมา พอดึงลอกปั๊บข้างบนก็ต้องดึงแล้วก็ผูกกับต้นไม้ไว้คือลูกกับต้นไม้พยายามดึงขึ้นมาให้ได้
เสร็จปุ๊บเข้าสู่วันที่18ก็ปฏิบัติการกัน
ครับ
นะเป้าหมายแผนการตอนนั้นก็คือว่าเอามาที่1,100ก่อน
คันร้อยก่อน
แล้วอาจจะเอาฮอเข้าไปรับจากจุด 1,100นะฮะแผนตอนนั้นเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ อย่างนั้นฮะ
แล้วยังไงต่อหัวหน้ากลับลงไปอีกทีไหม
ผมไป19ก็ตามหลังเลยพอ18เนี่ยอากาศปิดหมดไม่มีใครเข้าได้เลย
18ก็สำเร็จแต่ว่าใช้เวลาหนักพอสมควรสำหรับการเอาร่างตอนนั้นฮิวอี้ขึ้นมา
ใช่
แต่ไม่มีโอกาสที่จะลงแน่
ใช่ปิดหมดเลย
ไปหลายรอบ
ปิดทั้ง10ทั้ง1,100ทั้ง900
พอ19คือวันที่แบล็คฮอคออกปฏิบัติการ
ครับ
หัวหน้ายังไงฮะ
ผม คือแบ็คฮอคเนี่ยนำหน้าไปประมาณ 11 โมงกว่าขึ้นแบ็คฮอคไปผมไปกับ144แล้วลำหลังก็เป็นของโครงการช้างหัวมันสีเขียวสีแดงนำหน้า
ท่านผบ.พลเก้า ฮะ
ผมมาอยู่ลำหน้าแล้วก็ผมมีเจ้าที่อีก2นายติดผม ก็วิทยุไปเนี่ยผมก็ ในหูฟังเครื่องบินเนี่ยผมมีอยู่ข้างหนึ่ง
ฮะ
และอีกมือหนึ่งผมจะถือวอไว้คอยประสานกับ พื้นล่างผมก็จะวอตลอดว่า900เปิดไหมถ้าเปิด100เดี๋ยว114สีแดงจะลง900นะแล้วก็แบ็คฮอคเนี่ยไปแล้วอยู่ที่1,100ตรงนั้นช่วยเช็คสภาพอากาศให้กับแบ็คฮอคด้วยแล้วเราก็ไปแต่ตอนนี้ยินแบ็คฮอคเขาคุยกับนักบิน
ฮะ
ตอนนั้นนักบินเป็นพี่ชายนะครับพี่ชายก็ประสานกันว่า แบ็คฮอคอยู่ที่1,100กำลังจะลง1,100พี่ชายก็บอกว่ากัปตันชายเนี่ยก็บอกว่า เขาจะลง900มีผมอยู่ด้วย
คือกัปตันชายนี่คือกัปตันที่ฮอของกระทรวงทรัพย์
ครับกระทรวงทรัพย์
ที่หัวหน้าไป
ครับ
วันนั้นทางพี่ยังไม่ได้เข้ามา
ยัง
ยังไม่ได้เข้ามาครับ
นะฮะ
ครับ
ก็คือได้ยินเพราะว่าเราต้องฟังหูฟังอยู่ด้วย
ครับ
กัปตันของเราติดต่อกับกัปตันแบ็คฮอคคือได้ยิน
ได้ยินกันอยู่
เขาติดต่อกันอยู่ว่าเขาจะลงแบ็คฮอคเขาจะลง 1,100เราลง 900แล้ว
ครับ 1,100 ครับ ก็หลังจากนั้นได้ยินเนี่ยก็ผมก็เช็คนะได้ยินจากวิทยุทีนี้ได้ยินวิทยุแล้ว
ครับ
วิทยุก็เพิ่มมา สูงขึ้นอีก ยกสูงขึ้นอีกยกสูงขึ้นอีกหมายความว่าแบ็คฮอคเนี่ยอยู่ต่ำเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเมฆไม่ปกคลุมสามารถมองทัศนวิสัยข้างล่างเห็นได้แต่อยู่ต่ำกว่า1,100
ฮะ
900กับ1,100เนี่ยตรงนี้มันเป็นเหวที่ผมบอก อย่างเงี้ยที่มันเดินไกลอ่ะ
ที่ชันแล้วก็
ที่ชันใช่เขาอยู่ตรงกลาง
ลึก
เขาอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง900กับ1,100แล้วยกพยายามยกตัวขึ้นมา
แบ็คฮอคอยู่ตรงกลางเหว เขาอยู่ต่ำกว่า1,100ฮะ
อยู่ต่ำกว่า1,100ฮะอยู่ข้างล่างมันจะมองมันจะโปร่งครับเพราะว่าอากาศมันหมอกมันปกคลุมอยู่ที่ พันกว่าๆประมาณนั้น
ฮะ
ก็ได้ยินพอได้ยินเสียงว่ายกตัวสูงขึ้นยกตัวสูงขึ้นหลุดจากนั้นมาประมาณไม่เกิน10วินาที เจ้าที่วิทยุก็พูดว่าแบ็คฮอคตก
10 วิ
ประมาณ10 วินาที ประมาณนั้นไม่เกิน ผมได้ยินปั๊บเนี่ยผมคือตอนนั้นผมก็ไปเหมือนกันนะอาการผมก็หลุดเหมือนกันเพราะผม ตกใจก็ถามลูกน้องว่ายืนยันยืนยันแบล็คฮอคตกแล้วครับแบล็คฮอคตก เขาก็ยืนยันผมก็จับหูฟังมาเอาไมค์มาพูดกับหูฟังกับนักบินบอกว่าพี่ชาย ลูกน้องแจ้งว่าแบล็คฮอคตก คือทุกคนก็ อยู่ในภาวะนั้นทุกคนก็ไปเหมือนกันแต่พี่ชายเนี่ยก็ตั้งสติได้บอกว่า เกษตรหมายถึงว่าฮอของเกษตรกลับเลยแบล็คฮอคตกก็ให้คันหลังกลับก่อน
ข้างหลัง
ผมก็ตัดสินใจว่าเมฆกันเนี่ยกำลังเกาะ900แล้ว ผมบอกพี่ชายต้องพาผมลงแล้ว ต้องเอาผมลงที่900ปัญหาเกิดแล้วแต่เนี้ย คือพี่เอากลับผมกลับไม่ได้ยังไงต้องเอาผมลงเพราะว่าทั้ง5นายที่เสียชีวิตกับแบล็คฮอคตกเนี่ยมันจะจริงจะเท็จยังไงพี่ต้องเอาผมลงก่อน ถ้ามีคนรอดเนี่ยผมยังเป็นความหวังเพราะลูกน้องผมมันก็หมดแล้วนะคือมันอยู่หลายวันมันก็หมดคือสภาพเขาก็แย่แล้ว
คือล้าเต็มที
และเต็มทีแล้วแต่ว่าถ้าผมอยู่เนี่ยผมว่าลูกน้องเนี่ยเขายังมี คือยังมีผมอยู่กำลังใจก็ยังสร้างได้ พี่ชายก็ตัดสินใจคือแตะ900ได้เพราะแตะ900ได้
แต่อากาศค่อนข้างปิด
ก็ค่อนข้างเมฆเหมือนที่พี่สมเกียรติ
กำลังม้วนละ
กำลังจะม้วนมาแล้ว พี่สมชายผมลง แป๊บเดียวก็คือไม่ได้พูดคุยกันเลย ก็บอกว่าพี่ชายผมฝากพี่ชายด้วยนะทุกอย่างพี่ชายบริหารจัดการทั้งหมดเลยเรื่องเครื่องบินทั้งหมด
ฮะ
ผมฝากด้วยผมต้องไปแล้ว ผมลงประมาณเที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งของวันที่19
19
หลังจากแบ็คฮอคตกแป๊บเดียว
ครับ
เฮลิคอปเตอร์กลับ
ครับ
หัวหน้าตอนนั้นลงไปกี่คน
3 คน
คือหัวหน้ากับลูกน้อง2 คน
ครับ
นะฮะ ไปอยู่ตรงนั้นแต่ว่าคืนนี้900ตอนนั้นไม่มีคนใช่ไหมฮะ
ไม่มีคนฮะ
เพราะว่าคนของเราไปอยู่ที่ 1,100
ไปอยู่ที่ 1,100หมดครับ
แต่รู้ว่าทุกคนรู้แล้วล่ะณนาทีนั้นว่าแบล็คฮอคตก
ครับ
พอลงไปปุ๊บ
เดินเลยฮะ ก็เตรียมสัมภาระเดินเดินก็ไม่ได้เดินลงผมภูมิประเทศตรงนั้นนะผมรู้อยู่แล้วเพราะว่าผมไปมา2 ครั้งแล้ว ผมก็พาลูกน้องเดินเดินตั้งแต่เที่ยงครึ่งเนี่ยไปถึง6 โมงกว่า
ครับ
6 โมงกว่าก็มืดอะทางก็มืดก็เดินไต่ไปเรื่อยไต่
นี่คือ900 เมตรทางระยะพิกัด
พิกัด
แต่เดินแต่เที่ยงครึ่งยัน6 โมงเย็น
6 โมงกว่า6 โมงเกือบ6 โมงครึ่งประมาณนั้น
คือไต่ไปเรื่อยๆไปถึง
ก็ไปถึงมืดพอดี
1,100
พอถึง1,100มืดพอดี ไปถึง1,100ปั๊บก็ไม่ได้ พูดพร่ำทำเพลงก็เรียกลูกน้องทั้งหมดมาเข้าแถว ก็พูดคุยกันว่าสั่งงานว่า ภารกิจแรกเนี่ย ไม่ต้องคิดอะไรมากภารกิจแรกเนี่ยเราต้องเอาร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยกลับไปบำเพ็ญกุศลกลับไปหาครอบครัวเขาก่อน
ตามแผน คือ 5 ศพจาก
แบก
QE เนี่ย
ครับ
ภารกิจนี้ยังต้องยืนยัน
ครับ ยังต้องค้นหาอยู่แล้วแต่ว่าทั้ง5นายเนี่ย เราต้องพาเขากลับไปหาครอบครัวก่อน ทำไงก็ได้ ทุกคนโอเคไหมทุกคนบอก ทุกคนพร้อมทุกคนเต็มที่ที่จะทำ
ครับ
ก็ตัดสินใจ คือร่างแต่ผู้เสียชีวิตแต่ละรายเนี่ยก็ไม่เยอะอยู่แล้วก็ตัดสินใจแพ็ค ใส่กระเป๋าแบก ตัวต่อตัว ขึ้นหลังกันมา
คือเอาร่างแต่ละท่านเนี่ย
ขึ้นหลังมา
จากฮิวอี้มี5ท่านนะฮะ
ครับ
แพ็คแล้วขึ้นหลัง
ขึ้นหลัง
เจ้าหน้าที่
ครับ
มุ่งหน้ายังไงฮะ
ก็เช้าวันที่20เช้านี้20เนี่ย ตอนเช้าเนี่ยคือผมเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะเชื่อ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความรู้สึกว่า ผมตั้งใจขนาดนี้แล้ว ผมก็บอกว่าทั้ง5ชีวิตเนี่ยผมบอกว่า ผมมาเนี่ย5 ชั่วโมงครึ่ง แต่ผมนัดฮอไว้เนี่ยตอนนั้นพี่สมเกียรติมาแล้ว
คือฮอคนแรกกัปตันแรกนี่เปลี่ยนมาเป็นพี่สมเกียรติละ
เปลี่ยนใช่ผมก็บอกว่าผมนัดฮอไว้เที่ยง
เที่ยงที่900
ที่900ผมก็บอกว่าผู้เสียชีวิตคือผมพูดด้วยความรู้สึกของผมนะ
พูดเหรอ
ครับ ผมจะพากลับบ้าน ต้องพาผมกลับ ผมเดินมา5 ชั่วโมงครึ่งแต่ผมนัดฮอไว้เที่ยง แต่ถ้าไม่พาผมกลับ ก็แล้วแต่ ลูกเมียรออยู่นะ เขาพาผมกลับ ผมบอกผมจะเดินหน้าขากลับเนี่ยต้องเร็วกว่านั้น ต้องฟันไม้ฟันอะไรไปด้วย ผมนำล่องไป ขากลับ3 ชั่วโมง
มันก็เหลือเชื่อ
เหลือเชื่อ
หัวหน้าเชื่อว่า
เขานำผม ผมเป็นคนนำคนแรกผมก็มุดไปตามช่องแล้วผมให้ลูกน้องตามหลังเปิดเส้นทางใหม่
แต่ทุกคนเนี่ยมี
ครับแบกด้วยฟันด้วยเจาะช่องใหม่ทั้งหมด
คือร่างของเหมือนกับเราให้เขาอยู่หลังขี่หลัง
ขี่เปอร์อยู่ ครับ
เราเรียกว่าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีมีดคอยฟัน
ฟันไปด้วย
คือนำทางไป
ครับ
หัวหน้าคนแรกตามนำไปที่เหลือก็เป็นแถวตามมา
ครับ
เอาทั้ง5ท่าน จากวันที่ไป ไม่ได้มีร่างของท่านนะฮะ
ครับผม5 ชั่วโมงครึ่ง
5 ชั่วโมงครึ่งแต่วันที่เอามาที่900 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงนี้ตลอดเวลา
3 ชั่วโมงนี้เดินไปก็พักไปเหมือนปกติ คือเหนื่อยก็พัก ลูกน้องนั่งพักก็พักพร้อมกัน
แต่ที่มีลูกน้องบางคนบอกว่าเวลาจะนั่งต้องบอกเอ้า นั่งนะ
นั่งนะก็คุยกันตลอดทางอะคุยกัน
เหมือนกับเขามีชีวิต
เขาเป็นเพื่อน เขาเป็นเพื่อนเราเขาเป็นคนหนึ่งที่เราตั้งใจอยู่แล้วว่า เขาจะมีชีวิตกลับไปหาตรงนี้ต้องพาเขาไปหาครอบครัวได้ ความหมายผมความตั้งใจผมมีอยู่แค่นั้น
ลมมันตี เมฆม้วนมาใจเนี่ยกลัวแต่ว่าสติ ทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ที่สมาธินิ่งเพราะว่าเราต้องใช้สติจะวอกแวกไม่ อะไรเดี๋ยวจะทำให้เราเกิดพะวงมา
พอเล่าผู้เสียชีวิตผ่านมาคือน้ำตาไหลทุกคนคือว่าเฮ้ยหมดแล้วเสร็จแล้ว พอได้ยินเสียงว่าฮอตกเนี่ยโอ้โหทุกคนแบบอุทานมาแบบพร้อมกันแบบอะไรวะ อะไรอีกวะอะไรแบบคำนี้มันทุกคนมารับไม่ได้แล้วขอสัญญากับป่าแห่งนี้ว่าเราจะดูแลป่าจะมีภัยปัจจัยภัยคุกคามต่างๆเราจะปกป้องผืนป่าแห่งนี้จะเป็นผืนป่า ไม่จำเป็นต้องเป็นมรดกโลกขอให้เป็นมรดกแผ่นดิน